กี้นั้นน้ำเลย อัน วังวนมันสิอยู่เนี่ย แล้วเพิ่นว่าสมัยแต่กี้นั้นขึ้นมานี้หันอัน
อืม
อันโตอะไรทำไมนะยายอ้อนก็บ่รู้เนาะ
อืม
มีแต่ยายเว้า ขึ้นมานี้แล้วก็ไปกุดงงหันอันสิเป็นหางเลนหัน
อืม อื
ไปกุดงงหันนะนะ
มทางเล่นของอะไรสักอย่าง
เออ <laughs> เว้าเพิ่นเว้านะ
<laughs> เท้าว่า
แล้วบัดนี้ยายไปสอนเนาะปูนบ่เว้าให้ฟังติ
บ่
ยายไปสอนนำเลยวังบนนะ
เออมันเป็นวังวนอยู่แถวนี้
เออเรานำนั้นเฮียงหัวเข่าเนาะยายสอนยายบ่ลุงเลิกน้ำหมูไม่ยายซีบนะยายปีนะ
อืมอืม
บัดนี้อันหมูนั่นไปลึกๆหัวซองเฮานะ อันแม่ยายหดอยู่น้ำเฮียงเขา บัดนี้หดดังซาดซาดคือจังเสียงรูปสังกะสีหั่น
อืม
บัดนี้ยายหดเลี้ยวไป โอ้ยไก่ว่าเดียวหันจักยายนะ งูข้าวบักส้มว่าหุ่นน้องหัน
อื
ลอยอันน้ำมันสิไหลไปสินะเนาะแล้วบัดนี้มันขึ้นมาสินะโหหัวใส่ยายเห็ดดอกแดกดอกแดกเสียหัน
ม อืม
โอ้ยข้าอ่อนเบิดไปกับบ่เป็นหันยายนะ
อื
บัดนี้ลากวิ่งหมอก็บ่เอา
ม
ลากวิ่งมันนั่งตะฟัง เอิ้นห้าอันแม่ยายส่งยายนะมาแม่มาเหอะยาเขาแล้วหัน
เออ
ตะกี้สมัยตะกี้ยายแต่ยายบ่ทันตายนะ
เออ
ก็เลยเว้าให้ฟังห้ามปูนเด้อฮอปูนนะ <laughs> งูบัดนี้งูโหใส่หดบ่ลงไปวังบนจักเทียยายนะ
อืม
บ่ไปสอนจักเทีย ยานยานงูหัน
อื มงูใหญ่อยู่วังวนแม่น้ำเลยพี่น้อง
บัดนี้ เนี่ย
วังวนอยู่ห่างพุ้นเนาะ
เนี่ยซื้อไปเนี่ยวังบนสิอยู่นะนาอันเห็นกอไผ่บนนะ
ซื้อไปนี่ อืม น้ำเลยอยู่แก่นั้นติ
เออนั่นน้ำเลยสิอยู่หันเนาะเนี่ยซื้อกันนะ
อืมครับ ครับ
อยู่หันเนาะน้ำเลยนะนะ
อื
สิเป็นน้ำเลยจากกอไผ่ไปมันสิเป็นเหี้ยวลงน้ำเลยนะ
ม อืม
อยู่หันเนาะเขาเอิ้นวังบน
วันนี้ พอไปทางพุ้นพี่น้องตรงมาพี่ตรงมาพี่ตรงมาพี่มันทางพุ้นพุ้นพุ้นสิเป็นกุดงง
เออ เออแล้วว่าอัน
กุดงง
กุดงงสิอยู่หันเนาะ
อ่ะ อืม
แล้วว่าอัน
แล้วบ่รู้ว่าเป็นทางน้ำเลยเพิ่นทางทางเที่ยวเพิ่นบ่ว่าซั่นว่านะ
เออ <laughs> แต่ เออแต่บ่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมบ่สินะ
อืม เป็นโพงมันเป็นบ้านเป็นเมียงเพิ่นบ่นี่มันลุลงนี่นะ
เออ อันสมัยตะกี้ฮู้เฮาเนาะ
ว้าย
เพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังนะ
ข้อยย้านอย่าพาข้อยเว้าหมออะไรข้อยย้าน <laughs>
<laughs>
แนวแนวแนวแนมบ่เห็นโตเนาะ
เออ ตะกี้ฉันเว้าหดสมัยไอ้เนียงเนาะแต่เราตายแล้วละไอ้เนียงน่ะ
เออ
ไปน้ำเลยแล้วเอาลูกไปน้ำลูกมันมืนเบิดหันเฮ็ดจังใดก็ดึงบ่ขึ้นมืนลุยลุยคือเอียนหัน
อืม
อยู่วังบนนะ บัดนี้เราหดเอาบักนาวออกมาจากโคงสง มากัดบักนาวแล้วไปกัดแขนลูกคอยจังเอาลูกขึ้นมาได้
อื
นะวังบนนะ
มลูกตกน้ำแล้วดึงจังได๋ก็บ่ขึ้นมื่นรวยๆคือเอียนนี้
เออ เออแล้วลูกนั่นลอยน้ำเก่งๆ
เออ
มาเอ็มนะยังอยู่เฮาเดี๋ยวนี้เอาเอ็มนะ
ตกน้ำเราลอยบ่เป็นซ้ำ
ลอยบ่ได้มื่นไปืบ่ได้มื่นคือเอียนเนี่ยคือเขาจับเอียนมื่นลุยลุย
อ ม พอ อืมพอดึงก็บ่ขึ้นมื่นคือเอียนนี้
เออบัดนี้หอหดเอาบักนาวจากหงสงนะมากัดกัดบักนาวนะแล้วไปกัดแขนลูก
เออ เออ
ไปกัดแขนลูกจน เลือดซึมๆนะ
จังดึงขึ้นได้
หดอุ้มลูกขึ้นมา บ่เอาฮอดมอง
เออ เออ
ป่าฮึกเองติงก็บ่เอา
เอ อ
ลาบบ่ลงจักเทียตุนยังมันนะคามนะ
เออ
เอ็มเห็นยังหาดูนี้เอ็มนะ
เออ <laughs> เป็นเลี้ยงเล้าจากพี่น้องบ้านกลางป่า
สมัย เออ สมัยตะกี้นะ
เออ ไอ้กี้มันแห่งมีแนวให้เว้าเนาะ
ตุ เออตุสำลิดนั้นเราหูจักดี
เออ
เออ บัดนี้เออบัดนี้ยายหดมาฟันเนาะมื้อแลงนะ โอ้ยหันอันยกซื่อๆกะยานเฮาสิหัน
เออ
อันยายฟันนะ
เออยายที่ว่างูมาโพนให้เราเบิ่งหน่อยติ
เอองูอันโพใส่นะ
เออ
เฮามายกซื่อๆกะยานเฮาหันจักสิยานเฮ็ดหยังหัน
เออ เออ
ไปสอนก็ได้หลายกว่าหมู่หันเราได้หลายเฮยายน่ะมันมัน <laughs> วันนี้บ่ไปจักเที่ยยายนะ <laughs> พอปูนละห้ามปูนเด้อ
เออ โอเควันนี้พาพี่พาน้องมาเบิงมาเบิงลุ่ม
สักกัน
ลุ่มมันยังพี่น้องพิจารณาเบิงเอาดำนั้นวะมันวะบักไง
เออ เออ เออ
บางลูกสาวก็ยืนรออยู่พุ่น
เออ
มามอมอแหน่ให้ถ่ายเทียบกับลุ่มแหน่มันต่างกันปันได้คนกับลุ่มนะพุนะเสียข้าวเพเวอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นนะ อยู่ใกล้ๆพุ่นนะเบิ่งลุ่มกับแบบนี้พุ่นนะโอ้ลุ่มบักใหญ่เลยพี่น้องบ่เป็นธรรมดาเด้อพระเจ้าเบิ่งเทียบกันซ้ำกันกับบ้านหลังนั้น
เออเราเป็นวงกลมดีให้เนาะปานสะเนาะ
ใหญ่กว่าบ้านปะ เออให้แนวซะปานวงกลมพี่น้องนะ
แล้วยายอ่อนว่าสมัยตะกี้เห็นอยู่ลุ่มบ่ฮะ
ฮะ
สมัยตะกี้เห็นอยู่ลุ่มบ่ว่าอัน มีหยังอัน อันแตกซึกแตกเสียหรือมีหยังตะกี้เห็นนะ
เออ
สมัยตะกี้นั้นเราได้ยินยายว่าได้ขุดลุ่มอยู่หั่น
ขุดลุ่มลบลบซึกนะติลบขาซึกนะติ
ลบไข่เออ เออเออ
อืม
งั้นเราเรา เป็นนี้อันนี้ว่าเป็นยาตะกูบ่ได้ <laughs>
<laughs>
ตะเกียบเราได้ยินยายเว้านะ สมัยอันสงครามวัดได้ ได้ยินยายเว้าให้ฟัง